เผยสาเหตุตั๊ก ศิริพร เล่นกันแรงไม่ใช่ย่อย ระหว่างเพื่อนซี้อย่างเอ ไชยากับตั๊ก ศิริพร ที่งานนี้แกล้งแบบไม่ปราณีใดๆ ถึงขั้นทำเอาเอ ไชยาก้นจ้ำเบ้า จนต้องลุกขึ้นมาเอ่ยปากตัดขาดจากความเป็นเพื่อนไปเลย ถึงคราวแตกหักกันเพราะเตือนเอาไว้แล้ว ตั๊ก ศิริพร นักร้องเสียงดีรวยอารมณ์ขัน ล่าสุดโพสต์คลิปใน IG ขณะร่วมเป็นกรรมการในรายการมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด หีบทองคำกับสองลูกทุ่งดัง เอ ไชยาและแคท คัทริยามารศรีซึ่งมักหยอกเอินกันหนักสร้างความฮาในรายการ โดยเฉพาะสาวตั๊กกับหนุ่มเอ ที่ฟาดฟันปะทะคารม ลงไม้ลงมือสีสันรายการ ล่าสุดสาวตั๊กโพสต์คลิปเดือด หลังสงบนิ่งอยู่นาน ขนาดหนุ่มเอโดดถีบยังไม่โกรธ สุดท้ายทนไม่ไหวลุกขึ้นสู้กระโดดถีบแคทและเอกระเด็นตกเก้าอี้ เพราะอะไร ข้าพเจ้าเตือนแล้ว #อย่าลืมดูลูกถีบดิฉันในมาสเตอร์คีหีบทองคำนะคะจนคนเข้ามาดูคลิปฮาหนักถึงขนาดบอกขำจนปวดท้องกับแก๊งเพื่อนแก๊งนี้ ต่อมาไม่นานทำเอาพิธีกรมืออาชีพอย่างตั๊ก ศิริพร ถึงกับต้องอัดคลิปแฉ หลังมีการนัดถ่ายรายการครัวลั่นทุ่งช่อง 8 กับเอ ไชยาที่บริเวณเกาะเกร็ด แต่เจ้าตัวกลับมาช้ามาสายไม่มาตามนัดทำให้พิธีกรสาวต้องมานั่งรอนาน งานนี้ตั๊ก ศิริพรเลยอัดคลิประบาย ลั่นไม่เคยมารอใครแบบนี้ แถวนี้ฝรั่งเยอะมาก หากมีฝรั่งมาชวนไปก็อย่ามาว่าทีหลังแล้วกันย้อนกลับไปไชยาเกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2517 ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มีบ้านเกิดอยู่หลังสถานีรถไฟอยุธยา เป็นบุตรของสมศักดิ์ใจกว้างกับวงเดือนสมบูรณ์ มีน้องสาวหนึ่งคนคือแอนมิตรชัย กับน้องชายอีกหนึ่งคนคือมิตรมิตรชัย เป็นนักแสดงลิเกด้วยกันทั้ง3พี่น้อง ไชยาแต่งงานกับคุณพจนาน้อยวัด เปลี่ยนชื่อเป็นกันลดากร ผู้จัดการส่วนตัวและปัจจุบันทั้งสองอยู่ด้วยกันตลอด แต่ผู้อื่นไม่ค่อยรู้ และมีลูกด้วยกัน2คนคือแป้งพรพัชนกมิตรชัย และแชมป์ชุติพลมิตรชัย